สวัสดีค่ะ ณภัทรนะคะ วันนี้ณภัทรก็จะมารีวิว ตีนผีเย็บใยสังเคราะห์นะคะ หลายๆคนนะคะที่ยังสงสัยเกี่ยวกับการใช้ตัวนี้อยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้ณภัทรจะมารีวิวให้ดูนะคะ ตัวนี้ประโยชน์นะคะ ประโยชน์คืออะไร ประโยชน์คือเวลาที่เราจะเย็บพวกใยสังเคราะห์นะคะ ติดกับผ้า เช่นเราจะตีตารางนะคะ บางคนอาจจะมีอยู่แล้ว แต่ลืมวิธีทำนะคะ ว่าเอ๊ะใส่ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ณภัทรจะมาทบทวนให้นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เราตัวนี้นะคะถอดน็อตออกนะคะ ถอดน็อตออกมาเลยนะคะ ตีนผี เย็บใยสังเคราะห์จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคนดูนะคะ ตัวนี้อ่าตัวนี้เดี๋ยวณภัทรแจ้งก่อนว่าตัวนี้ใช้กับรุ่นคอมพิวเตอร์นะคะ จริงๆแล้วมันจะมีทั้งรุ่นคอมพิวเตอร์และ mechanic นะคะ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นคอมพิวเตอร์ ถ้าลูกค้าท่านใดมีจักรรุ่นคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถใช้ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่คอมพิวเตอร์รุ่นเก่าจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่กันเลยค่ะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะที่มันจะเป็นรอยเขี้ยวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะให้เอาไปแนบกับเสาหลักตรงนี้นะคะ และให้ทุกคนยกตัวนี้นะคะ ขึ้นวางตัวหลักเสาเข็มตรงนี้นะคะ ตัวน็อตที่ถอดเข็มมานะคะ อ่ายกตัวนี้ขึ้นนะคะ เอามาวางบนตัวน็อต สำหรับตัวเปลี่ยนเข็มนะคะ วางพาดไปด้านบน แล้วก็เอาตัวนี้ค่ะที่เป็นลักษณะที่เราจะไขน็อตเข้าไปนะคะ แนบกับเสาเข็มได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น็อตเข้าไปตามปกติค่ะ ตัวนี้หลายๆคนคงจะสงสัยว่าตัวนี้คืออะไรนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในเซตเดียวกับตัว Walking Foot ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวกั้นระยะนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะทำแบบนี้นะ เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมที่จะมีรอยหยักตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนวางแบบนี้ค่ะ และกดลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัวนี้มันจะสามารถปรับระดับได้นะคะ โดยการเลื่อนออกไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราเราจะทำนะคะอ่าเราจะเย็บตัว walking foot ตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้ผ้ากับใยนะคะ ขนาดของใยเนี่ยก็คือใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมขึ้นไปจนถึง สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ตัวนี้ตัว walking foot ของเราสามารถนะคะ ตะกุยผ้าได้ลื่นแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ มันจะมีข้อดีกว่าตัวตีนผีธรรมดานะคะ เดี๋ยวนะวันนี้ณภัทรจะลองทำให้ดูนะคะ นั้นนะคะให้เราเย็บ ด้วยตะเข็บเส้นตรงนะคะ ฝีเข็มนะคะใช้ประมาณปกติเราเย็บใช้ประมาณสามนะคะ มาลองกันเลยค่ะ ให้เราเย็บตามเส้นแถวแรกไปก่อนนะคะ จากนั้นให้เราสังเกตนะคะ พอเราเย็บแถวแรกเสร็จแล้วนะคะ ให้เราขยับนะคะ ฝีเข็มแรกก็คือฝีเข็มนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราขยับนะคะ ขยับช่องตารางที่เราต้องการจะเย็บขนาดนะคะ ถ้าสมมุติเราต้องการไซส์ประมาณนี้นะคะ ให้ขยับฝีเข็มนะคะ แถวแรกนะคะ ตัวกั้นระยะนะคะ แล้ววางตัวกั้นระยะลงแบบนี้นะคะ จากนั้นตัวกั้นระยะจะเป็นตัวกำหนดทิศทางให้เรานะคะ เราสามารถใช้ตัวกั้นระยะเป็นตัวกำหนด และตัวนำทางให้เราได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้งานตีตารางสวยๆค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ การงานตีตารางของเราก็จะสวยเป๊ะออกมาอย่างที่เห็นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตีนผีเย็บใยสังเคราะห์นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ walking foot นะคะ ประโยชน์ก็คือไว้เย็บสำหรับผ้าติดกับใยสังเคราะห์นะคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมจนถึง สองร้อยห้าสิบ กรัมเลยค่ะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเย็บง่ายมากๆเลยค่ะ ติดต่อสอบถามมาที่แอดมินเราได้นะคะ ราคารุ่นคอมพิวเตอร์อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ